สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาสัมภาษณ์นะคะผู้ที่มาดำเนินการจองรถกับทางร้านโตออโต้คาร์ของเรานั่นเองค่ะ ไม่ทราบว่าคุณพี่ชื่อคุณอะไรคะ
ผมใหญ่ครับ ส่วนเพื่อน
พรนะครับพร
วันนี้นะคะมาดูเป็นรถอะไรคะ
แคมรี่ครับ
และไม่ทราบว่าลูกค้านะคะ รู้จักร้านเราได้ยังไงคะ
จริงๆต้องบอกว่าไม่รู้จักเลย วิ่งผ่านมาก็เลยแวะมาดูนะครับ แต่พอแวะมาดูแล้วเนี่ยทางร้านรู้สึกมีการบริการที่ประทับใจ เจ้าหน้าที่คุยเป็นกันเองนะครับ แล้วก็มีการให้ข้อมูลที่ค่อนข้างที่ชัดเจนนะครับ สอบถามอะไรก็ให้ข้อมูลได้ดีนะครับ
แล้วได้มีการทดลองขับแล้วหรือยังคะ
อ๋อเรียบร้อยครับเรียบร้อยเหมือนรถใหม่เลยนะรถแซมนะ
รถสวยนะครับ
รถสวย
สวยสวยเลย
รถสวยนะฮะคนก็สวย
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้คุณพี่ฝากถึงร้านของเรานิดนึงค่ะ
โอเคนะครับก็ท่านใดนะครับมองหารถมือสองนะครับมือสองคุณภาพนะครับก็เชิญมาที่โตออโต้คาร์ได้เลยนะครับที่นี่บริการประทับใจนะฮะแล้วก็รถมีให้เลือกมากมายนะครับเป็นรถที่สภาพดีนะครับ
โตออโต้ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ไว้วางใจให้ร้านเราได้ดูแลค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ มีอะไรสนใจ